เอากลับมาการเมืองบ้านเรามีใครบางคนใจตุ้มๆต่อมๆนะครับก่อนที่จะมีการลงมติไม่ไว้วางใจในวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงมีกระแสข่าวจากพรรคเพื่อไทยออกมาแฉกลางสภาเลยว่านายกรัฐมนตรีจ่ายเงินตั้ง 5 ล้านบาทเพื่อที่จะแลกขอคะแนนโหวต จนสุดท้ายครับประธานสภาชวนหลีกภัยสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ยังฝากไปยังบอกคนที่กล่าวหาด้วยว่าขอให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการด้วยขณะเดียวกันคุณศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันเลยหาคนมารับผิดชอบไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ต้องหาให้ได้ภายในวันนี้ก่อนที่จะมีการลงมติไม่ไว้วางใจในวันพรุ่งนี้หากพบว่ามีการจ่ายเงินจริงจะมีผลต่อการลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี แล้วกำชับบอกว่าคนที่รับเงินต้องลาออกแล้วต้องถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุดด้วย ยังไม่ทันเลยเลยฮะในระหว่างที่คุณศิระพูดจบไปปั๊บปรากฏว่าบิ๊กเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพรรคไทยศรีวิไลออกมาขย่มซ้ำเลยนะ
ครับ
เล่านิทานเปรียบเปยกลศึกยืมธนูลุงกำจัดลุงพร้อมกับแฉภารกิจในการล้มพลเอกประยุทธ์ในการลงมติโหวตพรุ่งนี้ฟังบางช่วงบางตอนครับ
ในสงครามครั้งนี้ ลุงจำเป็นที่จะต้องซื้อใจขุนศึกให้ได้ แต่เราขุนศึก ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าณนาทีนี้พวกเราไม่เชื่อใจ ลุงคนดีแล้ว จึงจำเป็นต้องปรึกษาหารือกันว่าทำยังไงก็ได้ ขอธนูลุงให้มากที่สุดจนหมดตัว
เนี่ยฮะหลังจากที่มงคลกิจออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วทำให้นายกรัฐมนตรีต้องออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับพร้อมกับมอบหมายให้ทีมกฎหมายไปดำเนินคดีกับคนที่เอาข้อมูลมาแฉกลางสภาครับ
ไม่มีหลักฐาน อย่าไปฟังเลยที่สสได้กล่าวหาว่ามีการแจกเงินกันในสภาอะไรพวกนี้ตรงนี้เป็นการพูดที่ไม่มีสติ นะไม่มีสติแล้วก็จะยากพอที่จะพูดในแบบนี้ นะโดยไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นนะแล้วก็ คาดว่าฝ่ายกฎหมายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการต่อไป ไอ้คนที่รบนายกเนี่ยคนที่รบนายกเนี่ยเขาต้องการรู้อยู่แล้วแต่ก็ต้องลองดูด้วยว่า ตัวนายกกับตัวเขาเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันแค่ไหนนโยบายของ
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งตามมาเผยฟิลปรากฏว่าหลังจากที่มีการออกมาแฉเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเกิดจากรอยร้าวความไม่ลงรอยกันระหว่าง3ปไหม
อืม ครับ
ค่ะ
ปแรกก็คือพลเอกประยุทธ์ปที่ 2ก็คือบิ๊กป้อมแล้วก็ป3ก็คือบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ครับ อืม
นายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่มีใครมาทำลายความสัมพันธ์ของเราทั้ง3คนได้เพราะรักกันเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันเลยนะ
คุยกันตลอดแหละหัวหน้าผมคุยท่านทุกวันเข้าใจไหม ในเรื่องเหล่านี้นะผมอยากจะกราบเรียนว่าทุกคนเนี่ยก็รู้จักเป็นคนตั้งเองไม่ใช่เหรอ3 ป.เนี่ย ไม่มีใครมาทำลายผมได้หรอกนะทุกคนอาจจะไม่รู้ทุกคนอาจจะไม่รักคนรัก เพื่อนรักคนอื่นเหมือนผมรักกัน3 คน ผมล้มเป็นล้มตายกันมา ชายแดนผมก็อยู่ ในท่ามกลางสนามรบผมก็เคยอยู่ด้วยกัน นะและท่านเป็นผู้บัญชาผมมาตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเข้ามารับราชการ
ชัดนะ ไม่มีอะไรมาทำลายความสัมพันธ์ของเราได้ แล้วนักข่าวของเราตาดีมาก
ครับ
ในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีจะมาตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวเดี๋ยวปรากฏว่านายกได้เตรียมข้อมูลเขียนลงในกระดาษเป็นลายมือของตัวเองนะ
คุยกันตลอด
อืม
เนี่ยฮะหลายคนก็บอกเอ๊ะนายกเขียนแบบนี้แล้วอ่านลายมือตัวเองออกไหม
แหละหัวหน้าผมคุยท่านทุกวันเข้าใจไหม
เออ
เนี่ย
อ๋อนี่
ออกแหละออกแหละเออ
เนี่ยฮะ
มีไฮไลท์ด้วย
ครับ
ใช่ฮะเขียนมาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลย
อืม
ค่ะ
มาตอบคำถามกับสื่อมวลชน
ครับ
อีกมุมหนึ่งของสภาปรากฏว่านายสรัญวุฒิ สรัญเกตสสพรรคเพื่อไทย ผิดหวังและเสียใจที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ให้เขาอภิปรายเพราะไม่มีชื่ออยู่ในโควต้าเขาบอกเขาเตรียมข้อมูลมาแล้วนะ
อา อืม
จะอภิปรายนายกประยุทธ์แล้วยังประนามกลุ่ม IO ในพรรคเพื่อไทยด้วยที่พยายามจะโพสต์แล้วก็ปั่นกระแสใส่ร้ายเขาว่าเขาขายจิตวิญญาณมีช่วงหนึ่งพาผู้สื่อข่าวไปดูโลงศพที่เตรียมมาประกอบสำหรับการอภิปรายเนี่ยฮะ
อา
เอาโลงศพมาด้วย เพื่อจะชดใช้ให้กับดวงวิญญาณของคนตายจากโควิด -19 สุดท้ายคุณสรัญวุฒิก็ไม่ได้อภิปรายในสภา
อืม อืม
ก็เลยมาเนี่ยพานักข่าวมาดูนอกสภาซะเลย
มาอภิปรายนอกสภาแทนอย่างนี้นะครับให้นักข่าวสัมภาษณ์คุยกับนักข่าวนั่นแหละหน้าสภาแทนนะครับใน
ครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับคือวันนี้เนี่ยแน่นอนเขาก็สัมภาษณ์บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคนะคือขณะที่การประชุมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยบิ๊กป้อมมีการนัดหารือสสเพื่อเตรียมพร้อมก่อนโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันพรุ่งนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่เราได้ยินกันว่าขัดแย้งกันอย่างหนักเลยแหละโหวตอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้บิ๊กป้อมเข้าห้องประชุมได้ไม่ถึง5นาทีครับออกจากห้องประชุมพร้อมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตามภาพเลยคู่ติดกันอย่างนี้เลยแล้วก็ย้ำว่ากระแสข่าวความขัดแย้งโหวตคว่ำนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลือครับ
ที่สุดเลย
กระแสข่าวที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
ไม่มีไม่คุณเขียนกันเองอะ ไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรโอ้โห ถามอยู่นั่นน่ะ
ก่อนที่พลเอกประวิตรนะครับให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็ยืนยันว่าการประชุมพรรคพลังประชารัฐวันนี้กำชับให้สสทุกคนรักกันก่อนที่นักข่าวถามว่ามั่นใจใช่ไหมว่าไม่มีใครแตกแถวโอ้ยบิ๊กป้อมปี๊ดเลยครับถามอย่างนี้ได้อย่างไรท่าทีโมโหแล้วนะแล้วก็มีการเอากำปั้นนะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้กำปั้นเนี่ยไปเหมือนกับไปดันอะไปแตะเนี่ยจังหวะนี้แตะเข้าที่หน้าอย่างเงี้ย แล้วหน้าของน้องนักข่าวพี่นักข่าวคนนี้ก็อึ้งไปเลยเงิบไปเลยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจกันไปหมดก่อนที่พลเอกประวิตรจะเดินออกจากวงให้สัมภาษณ์ด้วยความเร่งรีบแล้วก็มีท่าทีฉุนเฉียวครับ
ยกยังไงไหมคะ ท่านรองคะตอนนี้กังวลเรื่องใดเป็นพิเศษไหมคะ
คือแน่นอนบางคนก็บอกว่าลักษณะมันเป็นแบบการหยอกล้อเล่นกันน่ะแต่ว่าในตำแหน่งของรองนายกเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาทำอะไรแบบนี้หรือแตะใครอะแตะเนื้อต้องตัว
ไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวใคร
ไม่ควรน่ะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
แต่บางคนบอกว่า อาจจะเป็นแบบเหมือนแหมหมั่นเขี้ยวอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่
ครับ
มองเด็กอะไรหรือเปล่าแบบนั้นน่ะนะคะเอาก็แล้วแต่ก็แล้วกันค่ะ
เอ็นดูเด็ก แล้วแต่จะมุมมองและผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานนะครับว่าหลังการประชุมที่ออกมาจากห้องประชุมเนี่ยมีสีหน้าไม่ค่อยดีและมีสสบางคนในห้องประชุมพูดว่าในห้องประชุมโลกคือละครอันนี้แปลว่าอะไรเนอะขณะเดียวกันกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสก็เดินทางไปหารือกันต่อที่มูลนิธิป่ารอยต่อครับซึ่งมีรายงานว่า พลเอกประยุทธ์จะเข้าร่วมด้วยน่าจะเป็นการเคลียร์ใจกาวใจกันไปพูดคุยกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อนี่แหละไปประสานกันขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตอนช่วงประมาณบ่าย 2:30 นนะพลเอกประยุทธ์เดินออกจากรัฐสภา ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนักข่าวนะว่าที่จะเดินทางไปมูลที่ป่ารอยต่อเพื่อไปเคลียร์ใจปมขัดแย้งโหวตนายกและก็ย้ำสั้นๆว่าเรื่องนี้คุยกับพลเอกประวิตรเพียงคนเดียวไม่มีปัญหาอะไรผู้สื่อข่าวก็เลยถามอีกครั้งว่า จะพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสได้หรือไม่พลเอกประยุทธ์ย้อนถามกลับครับว่าทำไมจะคุยกันไม่ได้ส่วนเมื่อถามย้ำว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหรือไม่พลเอกประยุทธ์ตะโกนตอบว่าไม่รู้ขณะที่ทางประธานวิปรัฐบาลวิรัชรัตนเศรษฐ์บอกว่าปัญหาจบแล้วนะส่วนเรื่องกระเป๋าที่บอกว่ามีเงิน5 ล้านเนี่ยขนเงินเข้ามาในสภายืนยันว่าเป็นกระเป๋าเอกสารทั้งนั้น
เนี่ยเนี่ย
ก่อนที่ทางรปภ.ของนายก ลากกระเป๋าผ่านสื่อให้ดูมีเปิดออกมาให้ดูด้วยภาพให้ดูด้วยว่าเนี่ยมีแต่ภาพเอกสารเอกสารเอกสารที่ต้องเซ็นเต็มกระเป๋าเลยครับ
เนี่ย อืม แม่พรุ่งนี้เนาะ
เนี่ยนะ ครับ
จับตาดูแล้วกันนะคะว่าโหวตเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
10 โมงตรงเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ